ดีมาก ตอนเช้านะเราก็มาออกกำลังกายกันนิดนึงกรุบๆแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินกินกาแฟ อะไรแบบนี้ ไปกินกาแฟกันต่อนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะเกาะลอย ถนนเทศบาล2เราเดินเข้าไปนิดนึงร้านอยู่ซ้ายมือ อยู่หน้าร้านกาแฟชื่อปักกุนะคะ น่ารักมาก เป็นขาวๆ สะอาดสะอาด ข้างในมีเสียงนกดังมากเลยอะสงสัยจะนกเยอะ นี่น่ารักอะทำอะไรกันอะน้องๆอะ สงสัยเขาให้อาหาร โซน outdoor เขาก็ไม่ร้อนนะ เพราะมันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่
ลาเต้เย็น ถ่ายไหมครับ <laughs> ได้ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลาเต้เย็นหนึ่งแก้วนะ
ว้าวบานอฟฟี่น่ากินมาก โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยนะกะทิพี่เขาให้เข้าร้านด้วยอ่ะ โอ้โห ดูใบไม้ใบหญ้าเอ้ยหมั่นไส้อ่ะ อันนี้ชาไทยเย็น อันนี้ลาเต้ค่ะ น่ากินมาก ช่วงนี้เราอินกับนมนะคะ วันนี้เราก็เลยกินลาเต้ ไอ้หนูไปไหน ไปกินส้มตำที่ขอบอ่างกันค่ะ แต่ฝนตกก็ลุ้นว่าร้านจะเปิดหรือจะปิดแล้วก็ฝนจะตกหนักขนาดไหน แต่สวยมากเลยนะเนี่ย ข้างนอกอะ แวะกินส้มตำนะคะ แต่ตอนนี้ที่ร้านเขาไม่มีส้มตำแล้ว กินเป็นยำแทน ดูวิวร้านยำของเรานะคะ ว้าว เราสั่งยำกับไก่ทอดมากินนะคะ เทควิวแบบนี้ ไว้ละ <laughs> นี่เขาบอกมี5ตัว น้องเขายังอยู่ไม่
น้องน้องก็มาเนียนมองเนียนมอง
นี่มาจากเกาหลีเลยนะคะ
โคเรีย
โอปป้ามารับออเดอร์เองเลยอะโอปป้าถ่ายได้ไหมคะ
ไม่เอา
ไม่เอา โอปป้า โอปป้า โอปป้าทำอะไร เราดัดแปลงเมนูเราอะ คำซามิดา
เอาไปเลยค่ะ เอาไปเลยค่ะ
แกไม่กินผักเลยเหรอ
พี่อ้นหนูไม่กินผักสีเขียว
จริงเหรอ ไม่กินผัก
เอ้ยกินเอ็กแตงกวา
นี่แก๊ง reunion แก๊งเอิ่ม
แกงเกาหลี
ไข่ต้ม
ล่าสุดเราไปไหนกันมาไอ้นั่นไง ตลาดน้อย
ไปไหนอ๋อ
ไปโม ไปโม
พี่ต้องพาหนูไปอีกแล้วตอนเนี้ย
นี่ก็สั่งเป็นอะไรคะหมูสามชั้นเหรอ เยอะจังเลยอ่ะ
มี สองอย่าง
สองอย่าง
ซาจังนี้มาย่างให้เองเลยนะคะ แม่ลักษมีนี่ส่งเอาป้ามาให้แล้ว
ค่ะแม่
พระแม่ได้คิวแล้ว
เดี๋ยวขอเร่งคิวค่ะแม่
นี่นะคะโอป้าซาจังนิม โอป้าไม่ให้ถ่าย ถามว่าเราฟังไหม
PDPA
เราไม่เชื่อฟังนะคะ
ดู
ทำไมฉัน
อันเนี้ยเวลาเอาไปย่างอะอร่อยมากเลย
เข้ามาในเฟซ
วากาเมะเนี่ยเหรอ กินกับอันนี้เหรอ
อืม อันตรงกลาง
ตรงกลางเราเหมือนกันหรือเปล่า
เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ทำจังแบบรสชาติดีมากเลยคุณ
โอ้ขอบคุณค่ะ
สั่งซอส
โคจูจัง ภาษาเกาหลีว่าอะไรนะคะ
ใช่ผัดโคชูจัง
โคจูจัง
เหมือนกัน
อันนี้โอปป้าเลี้ยงนะ
โคชูจัง
โค
คะ
โคจะเกะโคจูจังใช่ไหมคะ
ห
ใช่
มูผัดซอสโคจูจัง
แล้วทำไมเธอเก่งจังเลยอ่ะ อย่างเงี้ยของอันนี้อร่อยมากเลยพี่ออน
ข้าวนี้สวยมาก วันนี้
ทุกคนเฉพาะตรงนี้นะแต่ตรงเนี้ย
วันนี้กินข้าว วันนี้กินข้าว
<laughs> ชีวิตติดคอนเทนต์
อ
สุดยอด
ืม
ข้าวผัดกิมจิ ว้าวน่ากินมาก
ว้าว กินยังไงหมด
โอป้าทำกระทะสวยมาก
แล้วหนู กินข้าวน้อยมา อาทิตย์หนึ่งแล้วกัน
ว้าว
แนะนำให้แล้วด้วยเร็วมาก เยอะเขารีบกินข้าว โอ้ นี่คนของดี
อันนี้โอป้าก็แถมอ่ะ
นั่นน่ะดิ
นั่นน่ะสิไล่นักเรียนกลับไปก่อน
หนูคุ้นหน้าพี่เขามาก
อันนี้กำลังจะไปตีแบดอันนี้ใช่ไหมกำลังจะไปตีแบดอันนี้ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลผ่าตัดไส้ติ่ง
พึ่งเลยสดสดร้อน
ไม่มีใคร ไม่มีใครแผ่วเลย
สู้มาก
สู้ๆนะทุกคน
ขอชิมก่อนนะเนี่ยไม่เคยกิน
อันนี้ซื้อแผง
สู้ให้เหมือนกับเสียงของหมูกระทะ
นี่สีที่ถูกต้อง
โกโก้
หนูก็ลืมว่า แล้วทีนี้ admit ประมาณ4 โมงคือบริษัทหนูเขาให้เงินมา2 ชั่วโมง ไม่ดีขึ้นไม่หายปวดอะค่ะฉีดยา
กี่
รอไหมหรือว่ามันไม่ปกติอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าฉีดไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันจะบังอาการอะไรอย่างงี้ชัดเลยเขาก็บอกว่างั้นเดี๋ยววัน25
อื
โอ้โห
ม
ชอบอันนี้มากเลยอ่ะชีวิตลำบากเนี้ย จะหากินที่ไหนอ่ะ
วิ่ง <laughs> คือแบบทุกคนงงอ่ะ
น้อง น้องแกไปเท่าไหร่
มันไม่ได้นับอายุไงแบบว่า
อาหารเที่ยงแล้ว
มันต้อง
แต่ทำแบบผัดเสร็จสอง
อันไหนอร่อยสุด
เราอะชอบอันนี้
แกงกิมจิเหรอ
อืม
มันแซ่บมากนะข้นมากนะ
อืม
แกว่าอะไรอร่อยสุด
หนู ชอบ
เครื่องเสียง
อันนี้ แต่ว่ามันต้องกินกับข้าวสวยนะ
ไม่เหรอ
อืม
เพราะมันเข้มข้นมาก
มันหวานด้วย
หมูผัดโกจูจังคือกินแบบกินเป็นกับข้าวได้เลยอะ
เครื่องเคียงดีมาก
ชอบแบบนี้
หืม
ชอบแบบนี้
ว่า
หอมดอง
หอมดอง ตอนนี้นะคะเราข้างหลังเราเป็นงานนี่ศรีราชากองข้าวมองไม่เห็นเลย <laughs> ถังขยะเต็มจอ เขาบอกว่ามีของกินเยอะมากปีนี้ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้าง ขายอะไรอ่ะ อ๋อ ไม่ดูลำไยแล้วดูน้องดีกว่าทำเลย เฮ้ย ถ้าเราเดิน เปิดว่าปุ๊บปิดเลย สู้ไม่ไหวอันนี้ขอตัวจริงๆ เพราะว่า panic จะขึ้นนะคะ ข้างในคนเยอะมาก ครบแล้ว ตลกมาก เปิด vlog ปุ๊บปิด vlog ปั๊บ <laughs> ฝากผู้คนออกมาได้แล้วนะ ตื่นเต้นมาก หาร้านนั่ง หายใจหายคอก่อน โอเด้งกุ้งจัง ว้าวเหมือนอยู่ญี่ปุ่น เขากะเขานี่ไหม เมียวเมียว โอ้เสือดาวอ่ะลูก โอ้โอ้ขึ้นมาใส่ไปไหน ไม่หนีค่ะ ไปไหนคะลูก ไปไหนลูก ก็ไม่แว้นเหรอเราไปแว้นเหรอ อ๋อ นี่เจ้าของเขาเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหม ญี่ปุ่นแท้ ตัวนี้มาได้ไงอ่ะ พี่เขาเจ้าของเขาใจดีมากเลยนะ อันนี้ยำปลาโอ อันนี้80นะ จานใหญ่นะ
อันนี้วาซาบิ
โอเด้งนี่25 บาทเหรอ
ไม้ละ25
โอ้โห เนื้อเยอะมากนะเนี่ย
อืม
น้ำซุปก็น่าจะอร่อย กลิ่นซุปเหมือนอร่อยเลยอะ
อืม
เนอะกลิ่นหอมเลย
ชิมได้นะ ซี่
ซอส spicy อันนี้น้ำจิ้มโอเด้งเหรอคะ อันนี้อะไรอะซีอิ๊วญี่ปุ่น วาซาบิ
วาซาบิผสมมัสตาร์ด
น้ำซุปอร่อยอะ นัวมากเลย ยำปลาโอ เป็นปลาโอแล้วก็กะหล่ำซอย เด็ดดอก แซ่บแซ่บ คือแป้งทอด
จะเป็น
อยู่ในร้านอาหารมี20 กว่าบาทให้กินด้วย อันนี้กินกับยำจะอร่อยมาก โอ้ ร้อนๆเลย น้ำซุปอร่อยมาก มันคืออะไรไม่รู้เนาะกลิ่นอะไรไม่รู้อ่ะ ก็ไม่มีเหมือนเนยเลยอ่ะเนอะมันหอมหอมนมนมเนยเนยไงไม่รู้อ่ะ ดีมาก โต๊ะกับข้าวผู้หญิงเละเทะ <laughs> ซดจนหยดสุดท้าย เกลี้ยงถ้วยสุดๆ อุ้ยเลอด้วยอะ เดี๋ยวเราจะไปกินร้านที่ไหนกันต่อ อย่าลืมติดตามกันนะคะ Goodbye ไอ้หนู ไอ้หนู